นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอยเป็นสุขศรี ขนขาวราวสำลี อากาศดี ไม่มีภัย ทุกทิศเจ้า เจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทองอันสดใส มีป่า พาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรค นับนับเป็นโชค สุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ สัตว์ชื่นบาน ดินชื่นใจ คนสัตว์ ได้ พึ่งป่า มารักษา ป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน